ของอร่อยเนี่ยดูน่ากินจัง มามาเพื่อนรัก เมนูเพิ่มพลัง ของดีๆกินแบบไม่ยั้ง เราคือ Food Trucker ร้องกันดังๆ ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุกกลาง ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุกกลาง
บอกชาวโลกหน่อยสิว่านายทำอะไรอยู่อะซอนนี่อะชิว
เพื่อนเอ๋ย นี่คือ s'more ฟาดป้าบ ข้างๆฉันนะคือกำแพงที่ทำมาจากกราแฮมแครกเกอร์ เราจะใช้สายสลิงนี้นะยิงมาร์ชเมลโล่ผ่านเปลวไฟ
สุดยอดเลย
แจ่มสุดๆ
มาร์ชเมลโล่นะจะโดนเผากลางอากาศ แล้วลอยไปติดบนกำแพงกราแฮมแครกเกอร์ และนั่นล่ะ เราจะได้ s'more ฟาดป้าบทุกคนพร้อมนะ
ลงมือเลยอ๋อน้ำมูกไหล
สุดยอดเลย นายถ่ายไว้ได้หรือเปล่าตอง ตอง นายหายไปไหนอะ
ตอง เดี๋ยวนะ ขอฉันดูไวสตาแกรมแป๊บ
คอฉันรู้สึกเหมือนกระดาษทรายเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะ เขาป่วย
โอ้ตัวเขาร้อนจีเลย เราต้องช่วยเขาแล้วแอนดี้ แอนดี้
ฉันว่าฉันติดไข้จากเขาแล้วชิว
โอเค โอเค ไม่ต้องห่วง ฉันเอาอยู่ ฉันจะดูแลพวกนายเอง เพราะว่าโชคดีที่ฉันไม่มีวันป่วย หนักป่วยหนักมากเลย
ฉันน่าจะสร้างอะไรที่ทำให้หายป่วยได้แต่ฉันป่วยจนคิดไม่ออกแล้วอะสิ
ลองกินมาร์ชเมลโล่ดูสิ
มันช่วยอะไรไหม
ไม่ แต่ฉันแค่ชอบกินมาร์ชเมลโล่ มันรสละมุนดี
อัปเดตอาการเจ็บคอครั้งที่ 82 รู้สึกเหมือนกลืนตะปูเข้าไปแบบติดไฟด้วยครับ
ฉันรู้สึกเหมือนโดนล็อกกระดูกแล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่แบบกลับหัวด้วย <gasps>
ฉันรู้สึกเหมือนกำลังโดนต้มอยู่ในหม้อซุป ใช่ นั่นแหละซุปช่วยเราได้ซุปต้องช่วยเราได้
อะไรล่ะซุปบะหมี่เหรอ
ดีกว่านั้นซุปลังนก
แต่รังนกทำมาจากกิ่งไม้ขนนกแล้วก็อึนกอ่ะ
ไม่ใช่รังนกแบบนั้นรังนกที่เราจะนำมาใส่ซุปคือรังนกนางแอ่นและนกนางแอ่นทำรังนะโดยใช้น้ำลายของมัน
นี่นายจะบอกว่ารังของมันทำมาจากน้ำลายนกเหรอ
น้ำลายนกแสนอร่อยเลย
ซุปน้ำลายนกเหรออะจิ้วเอาจริงเหรอ
นายจะรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยนะเราทุกคนเลย อาชู แต่ก่อนอื่นขอเวียนหัวแป๊บหนึ่ง
นายว่าซุปช่วยได้จริงๆเหรอ
ถ้าหาวัตถุดิบได้นะ
โอเค รอแป๊บ ฉันติดรีโมทนี้ไว้เผื่อว่าฉันต้องขับจูเลียจากบนเตียง
เธอนี่ช่างคิดจริงๆ
ช่างคิดจริงๆ
เราจะไปไหนกันน่ะ
อัปเดตอาการเจ็บคอครั้งที่ 282 ฉันรู้สึกเหมือนโดนมันฝรั่งขี้โมโหขยี้เลยครับ
เฮ้ยดูนั่นสิ ไฮสวัสดีนี่ใช่เกาะรังนกหรือเปล่า คุณพอจะรู้ไหมว่ารังนกอยู่ไหน
เฮ้ยใช่สิต้องอยู่บนยอดหน้าผาสูงหน้าผาสูงทุกทีเลย
เหนือหินแหลมคมขึ้นไป
ไม่มีปัญหาเราทำได้แน่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไป เลยดีขึ้นดิ
สอดมือเข้าไปตรงสาย
อึบอะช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 ึบ อะชึบ อะโอ้ย อ่าอัปเดตเจ็บคอครั้งที่300ฉันรู้สึกเหมือนมีใครโยนฉันลงไปในเครื่องซักผ้าที่ปั่นอยู่6ครั้งอะ
เดี๋ยวนะ ทำไมคุณขึ้นมาบนนี้เร็วจังอะ ทำไมไม่บอกพวกเรา เฮ้ยดูดิ นี่แหละที่ฉันพูดถึงที่ต้องใช้ก็แค่รังนกไม่กี่อันเพื่อเอาไปทำซุปให้เรารู้สึกดีขึ้น โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยโอ๊ยโอ้โหโอ๊ยโอ๊ย
แบบนี้มันบ้ามาก โอ้
โอ๊ยโอ้
แล้วก็เจ๋งมากด้วยโอ้เอาเจ้าเอา
ฉันจัดการเอง ว้าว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 
อ๋อเข้าใจแล้ว ดูสิลูกนกนางแอ่นโอ้เจ้านกน้อย
โอ้ น่ารักจังเลย
ฉันขอโทษจริงๆนะ
เราทุกคนเลย
มันเป็นเพราะเราป่วยแล้วแค่ต้องการซุปมา
แต่ กินอย่างอื่นก็คงหายแหละมาเถอะเพื่อนไปกันเถอะ ลังเปล่าๆ พวกนายแน่ใจนะว่าไม่เป็นไร อ๋อพวกนายใจดีจังเลย ขอกอดหน่อยดิ <laughs> ขอบคุณนะ
งั้นแบ่งปันความรักกับชาวโลกสักหน่อยนะ โอเคโอเคโอเคจะขอถ่ายรูปหมู่หน่อยนะ
ต้อง
ฮะ
ระวัง
เอ้ย โอ้
ว้าว ว้าว ฉันไม่ชอบที่สูงแบบนี้เลยอ่ะ
เออ อาจจะไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนี้นะแต่ยอดวิวไวสตาแกรมของเรากำลังพุ่งเลย
นั่นเยี่ยมเลยนะตอง ให้ตายสิฉันไม่ชอบที่สูงอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยจูเนียทำอะไรอ่ะ ย โอ้เฮ้ย
เรายังไม่ตายใช่ไหมอาชิว ยังไม่ตาย
ดูนี่สิ
ว้าว
ว้า
ว้าวสุดๆเลย
ว นี่มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย
อร่อยจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณพูดได้ ทำไมไม่บอกเราว่าพูดได้อ่ะ
อัปเดตอาการเจ็บคอครั้งที่ 415 ฉันรู้สึกดีสุดๆเลยยูฮู
Put the food on your fork and stick it in your face. Get your friends all around, give them all a taste. Food is fun, time to fill your plate. We're the Food Truckers, yeah, time to celebrate. Find it, cook it, eat it, yeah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 .